ครับ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่รักและศรัทธาเหรียญพระเกจิคณาจารย์ วันนี้ขอแนะนำเหรียญหลวงปู่แหวน หน้าตรงหลังครุฑ ทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ มาดูกันนะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงดงามมาก ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ที่สำหรับพิมพ์ใหญ่ สวยสภาพเดิมๆ ครับ มาดูพิมพ์เล็กกันต่อนะครับ จมูกโด่งๆ เช่นกันครับ ด้านหลังก็เป็นรูปครุฑ ชัดเจนเลยนะครับ มาดูครับ พิมพ์นี้เลยนะครับ